สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่หลายๆท่านยังไม่เคยได้ดูได้เห็นสูตรมาก่อนนะครับ ก็จะได้มาติดตามลงในที่ช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็สามารถแบ่งปันข้อมูลพูดคุยกันคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ มาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลัง งวดที่แล้วไม่มีให้ดู งวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับ คำนวณตามสถิตินะครับ ก็ลองนำไปตัด สอง ตัวนะครับ สอง ตัวล่างหรือ สอง ตัวบนนะครับ หรือเลขท้าย สาม ตัวก็ไม่แน่นะครับ เลขหน้า สาม ตัวก็ลองนำไปซื้อดูนะครับ ก็สามงวดติดมาตั้งแต่ในงวดของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ เรามาหาในงวดของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม อ่านะครับ ขออภัยวันที่ สิบหก เนาะ เออ นะครับ สิบหกทับแปด แล้วก็จะเอาผล นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ หนึ่ง สิงหาเนาะ จะเป็น เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง นะครับ ล่าง หก เก้า เนาะ เอางวดก่อนหน้ามาหาในงวดล่าสุดนะครับ หาในหลักร้อย หลักร้อยนะครับ เราจะนำในหลักร้อย เออ หาหลักร้อยก็ต้องหลักร้อยนะครับ ก็จะเป็น สอง แล้วก็หลักสิบบนเป็น หก นะครับ แล้วก็หน่วยล่างนะครับเป็น เก้า ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในหลัก สิบล่างนะครับก็คือ หก อ่า เราจะบวกนะครับ สาม ตัวแล้วก็คูณตัวหนึ่ง บวกด้วยเลขคงที่ เก้า เก้า นะครับ แล้วก็ หนึ่ง คูณด้วยเลขคงที่ ห้า นะครับ เลขคงที่ก็คือต้องเข้าไปคูณหรือเข้าไปบวกทุกๆงวดนะครับ งวดนี้คูณบวกยังไง งวดถัดมาก็คูณบวกอย่างนั้นนะครับ สองบวกเก้าเป็น สิบเอ็ด หกบวกเก้าเป็น สิบห้า เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ หก ห้าเป็น สามสิบ จะบวกกันนะครับ ก็เป็น หนึ่ง บวกกับ ห้า ได้ หก ต่อมานะครับ เรานำหลักหน่วยบนมาบวกด้วยนะครับ ก็คือ หนึ่ง หกบวกหนึ่ง ได้ เจ็ด หลักร้อยได้ เจ็ด นะครับ หลักร้อยได้ เจ็ด ต่อมานะครับ เรามาหาในหลัก สิบ หลักสิบนะครับ เราจะนำนะครับ ก็คือนำในหลัก แสนนะครับ ก็จะเป็น เก้า ตามมาด้วยในหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือ หนึ่ง แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น เก้า เนาะ จะคูณทั้งหมดนะครับ ด้วยเลขคงที่ สอง หก เก้า เก้า สอง เป็น สิบแปด หนึ่ง คูณ หก ได้ หก เก้า เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด แปด บวกกับ หก นะครับ ได้ สิบสี่ สี่ บวกกับ หนึ่ง ก็จะเป็น ห้า นะครับ ได้แล้วครับสิบนะครับแล้วก็ร้อยต่อมาเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักนะครับ ในหลักสิบล่างนะครับก็จะเป็นหก บวกด้วยเลขคงที่สามนะครับ หกบวกกับสามได้เก้า ต่อมาเรานำเก้าตัวนี้นะครับ ไปบวกกับหน่วยบนหน่วยบนเป็นตัวไหนครับหน่วยบนเป็นหนึ่ง เก้าบวกกับหนึ่งนะครับก็จะได้ศูนย์ อ่านี่นะครับ ก็ได้ชุดเดียวนะครับก็จะเป็นเจ็ด ร้อยเป็นเจ็ดหลักสิบเป็นห้า หลักหน่วยเป็นศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์นะครับชุดเดียวนะครับ ผลวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเลขที่ออกก็จะเป็น ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ล่างก็จะเป็นสอง สาม อ่านั่นแหละครับตรงตรงเป๊ะๆเลยนะครับศูนย์ เจ็ด ห้านะครับนี่ก็ศูนย์ เจ็ด ห้านะครับ อ่าได้ครับ ยังงงสูตรไหมครับถ้ายังงงไปดูต่อกันอีกนะครับ หาในงวดของวันที่หนึ่ง กันยายนนะครับหลักร้อยครับ ต่อมาเรามาหาในหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือเราจะนำในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นเจ็ด อ่าหลักร้อยต้องเอาหลักร้อยนะครับต่อมาก็จะเป็นในหลัก สิบบนนะครับก็คือห้าแล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นสาม แล้วก็สิบล่างนะครับจะเป็นสอง จะบวก สามตัวนะครับแล้วก็คูณตัวหนึ่งบวกด้วยเลขคงที่เก้า เก้า หนึ่ง ห้าเนี่ยนะครับเหมือนเลขคงที่เหมือนงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก ห้าบวกกับเก้านะครับได้สิบสี่ สามบวกกับหนึ่งได้สี่ สอง ห้าเป็นสิบ ก็จะตัดหกกับสี่ครับก็จะเหลือสี่ในหลักร้อย อ่าต่อมาในหลักสิบนะครับ หลักสิบนี้เราจะนำนะครับในหลักแสนก็คือศูนย์ ตามด้วยในหลัก หน่วยบนนะครับจะเป็นศูนย์ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในหลัก หน่วยล่างนะครับก็คือสาม จะคูณด้วยเลขคงที่ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสอง หก เก้าเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณหกได้ศูนย์ สามคูณเก้านะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด จับบวกกันนะครับได้เจ็ดในหลัก นี้นะครับ เออนะครับเปื้อนหมดเลยอ่าสียังไม่แห้งครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับสองหลักต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะนำในหลัก สิบล่างนะครับก็คือสองเนาะ งวดที่แล้วก็เป็นหกนะครับบวกด้วยเลขคงที่สามเหมือนกันนะครับ สองบวกกับสามได้ห้านะครับ ต่อมาเรานำหน่วยบนมาบวกหน่วยบนเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าเหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้แล้วนะครับชุดเดียวนะครับชุดเดียวเท่านั้นนะครับก็จะ ได้หลักร้อยเป็นสี่ หลักสิบเป็นเจ็ด หลักหน่วยเป็นห้านะครับสี่เจ็ดห้านะครับสำหรับผลที่ออกเลยนะครับวันที่หนึ่งกันยายนเลขที่ออกก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่นะครับเจ็ดห้าล่าง เจ็ดเก้านะครับ อ่านี่นะครับ ตรงๆอีกแล้วนะครับตรงๆอีกแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะ เข้าสองงวดติดแล้วเนาะนะครับต่อมานะครับวันที่สิบหกนะครับ หาวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ก็หลักร้อย หลักร้อยก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะนำในหลักร้อยก็คือสี่ตามมาด้วยในหลักสิบบนนะครับเป็นเจ็ดแล้วก็หน่วยล่างนะครับเป็นเก้า สิบล่างเป็นเจ็ดนะครับ บวกสามตัวนะครับแล้วก็คูณตัวหนึ่งบวกด้วยเก้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่บวกเก้าได้สิบสาม เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก เก้าบวกกับหนึ่งได้สิบ เจ็ดห้าเป็น นะครับสามสิบห้าเนาะ จะบวกกันนะครับ สามบวกกับหกได้เก้า เก้าบวกกับห้านะครับได้ ต่อมานะครับเราจะนำไปบวกนะครับ กับหลักหน่วยบน นะครับ เออนะครับลำหลักหน่วยบนก็จะเป็นห้าเนาะ ก็จะได้เก้าเออนะครับงวดที่แล้วลืมบวกหน่วยบนเนาะเออหน่วยบนก็เป็นศูนย์นะครับก็ได้สี่เหมือนเดิมอ่าขออภัยครับ นี่เลยครับ ต่อมานะครับเราก็จะได้หลักร้อยแล้วครับต่อมาก็เป็นในหลักสิบ หลักสิบนะครับหลักสิบเราจะนำในหลัก แสนนะครับก็จะเป็นหนึ่งตามมาด้วยในหลัก หน่วยบนนะครับเป็นห้า แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเก้า จะคูณด้วยเลขคงที่สอง หกแล้วก็เก้า หนึ่ง สองได้สอง ห้า หกเป็นสามสิบ เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด จะบวกกันนะครับทั้งหมดนี้ ก็จะได้สาม ต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยเราก็จะนำนะครับในหลัก สิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็จะเป็นเจ็ด บวกด้วยเลขคงที่สามนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ นำหลักหน่วยบนมาบวก หน่วยบนเป็นตัวไหนหน่วยบนเป็นห้านะครับ ศูนย์บวกกับห้าก็ได้ห้าเหมือนงวดที่แล้วนะครับหลักหน่วย หลักร้อยก็จะมีเก้านะครับ เก้า หลักสิบ สาม หลักหน่วย ห้า เก้า นะครับ สาม ห้า สำหรับผลวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ เลขที่ออกก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า ล่างก็จะเป็น เก้า ศูนย์ นะครับ นี่แหละครับ อ่า นะครับ มาตรงๆอีกแล้วนะครับ สามงวดติดเลยนะครับ นี่ นั่นเลยครับเนาะ ต่อมาก็ขอให้เป็นงวดที่สี่นะครับ ในวันที่หนึ่งตุลาคม หาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเราก็จะนำนะครับในหลักร้อยก็จะเป็นเก้า หลักสิบบนเป็นสาม หลักหน่วยล่างนะครับเป็นศูนย์ แล้วก็หลักสิบล่างเป็นเก้า บวกสามตัวคูณตัวหนึ่งนะครับ บวกด้วยเก้า เก้า หนึ่งนะครับ คูณด้วยห้า เก้าบวกเก้านะครับ ก็ได้สิบแปด เก้าบวกกับสามนะครับ ได้สิบสอง แล้วก็ศูนย์บวกกับหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า อ่า นะครับ ก็แปดบวกกับสองได้สิบนะครับ ก็เหลือหนึ่งบวกกับห้านะครับ ก็ได้หก นำไปบวกกับหลักหน่วยบนนะครับ เป็นห้านะครับ อย่าลืมนะครับเนาะ งวดก่อนลืมเนาะ เออ ยังดีที่เป็นศูนย์นะครับ นี่ เราบวกมาก็ได้สี่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้หกบวกกับห้านะครับ ก็ได้หนึ่ง หลักร้อยได้หนึ่งแล้วนะครับ ต่อมาในหลักสิบนะครับ หลักสิบนี่เราจะนำในหลักแสนนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ตามมาด้วยในหลักหน่วยบนนะครับ เป็นห้า แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับ จะเป็นศูนย์ จะคูณทั้งหมดนะครับ ด้วยเลขคงที่สอง หก เก้า ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะครับ หก ห้า หก นะครับ ห้า หก เป็นสามสิบ ศูนย์คูณเก้าก็ได้ศูนย์ เออ ศูนย์หมดเลยนะครับ ก็แสดงว่าศูนย์นะครับ ต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำในหลักสิบล่างนะครับ ก็จะเป็นเก้า บวกด้วยเลขคงที่สาม เก้าบวกกับสามนะครับ ได้สิบสอง บวกนะครับ บวกกับหลักหน่วยบนเป็นห้านะครับ อ่า สองบวกห้าก็จะได้เจ็ด อ่า นะครับ เลขที่ออกนะครับ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็ในหลักหน่วยนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ลองนำไปจับ ลองนำไปตัดดูนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ นี่เป็นหนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับ เป็นหนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด นะ ก็เป็นไปได้หมดนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะครับ สูตรก็จะมีประมาณนี้ นี่แหละครับ สำหรับใน 3 ตัวบนนะครับ สาม ตัวบนชุดเดียวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีแนวทางเด็ดๆนะครับ ที่มีให้ดูให้ชมกันนะครับ สำหรับในชุดสรุปก็จะไปดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนั่นแหละครับเนาะ อ่ะ นะครับ ก็ในสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ก็นี่เลยครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สมาชิกขอกันเข้ามานะครับ ก็เลยนำมาลงนำมาแบ่งปันกันให้ได้ดูนะครับ สามงวดติดนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ลงให้ดูเป็นการคำนวณตามสถิตินะครับ มาแล้วสามงวดติด ลองมาดูในงวดที่สี่เนี่ยจะมาไหม นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ